Mamma,
หืม
kan du hjälpa mig?
พูดไทยให้ดิช่วยหนูหน่อยค่ะ อยากโชว์นะบอกว่า มาม่าหนูกินข้าวเสร็จแล้ว ถ่ายให้ป้าป้านานาดูหน่อย มันมืดถ่ายกล้องฝั่งเนี้ยใช่ไหมมันมืดไหม อืมอันนี้ไม่มืดป้าหนูนะ อืม กินโกดิดกินโกดิดเยอะยังไม่ดีได้หนูนะ
ไม่อะ
อืม พูดตะแวนพูดไทยพูดอะไรก็พูดไป
อืม อืมอืม
ป้าป้านะบอกถ่ายน้องหนูนาที่เวลาเขาเล่น อยู่บ้านคนเดียวให้ดูหน่อยค่ะ อยู่บ้าน
อืมอืม
อืม
อืมอืม
อยากเห็นน้องหนูนา
อืม
เล่นอยู่บ้านอ่ะ
อืม อืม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 
เป็นขี้เขี้ยวยักษ์ เล่นอยู่ผู้เดียวไม่ใช่เหรอพี่น้อง กินข้าวแล้วหนึ่งนัง
อะไรมามา พับเป็นกูดิให้หนูนะเหรอ
อืม ฮัลโหลนั่งดีๆนั่งตรงไหนก็นั่งไป เดี๋ยวหล่น
I don't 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 I I don't I don't love this one, but this can eat.
อืม
I know what this can eat.
กินโกดิดบ่อยๆดีไหม
ปะ
ไม่ดี
ปะ
กินโกดิดบ่อยๆทุกวันดีไหมไม่ดี หนูนาพูดสิคะว่าหนูนา หนูนากินเฉพาะเสาร์อาทิตย์ค่ะ
นูนะมาให้กินกูดินูนะทำแบบนี้กูดิ
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็นูนะซิมอาไม่อันอันนั้น
อืมอันไหนอันนั้น
อันนั้น
อันนี้
อันนี้
อืม
ฮ่าฮ่าฮ่า You go bad bad baby ฮ่าฮ่าฮ่า
ป้าป้านานาบอก มีแต่ไทยยุ่งสี่แหละพี่น้องเด่นกับหมูกับไม้นั่นเอง ข้างนอกมันหนาวลมไว
ไทสันทำไมหนูไม่มีอันอันแบบนี้กูดิให้หนู อันใหญ่แบบนี้แล้วก็แล้วก็แล้วก็มันแล้วก็
คิดดีๆยังไม่ต้องพูดแล้วก็แล้วก็คิดคำที่จะพูดนะออกดี
แล้วก็แบบนี้ใครจะทำให้หนูมีมีกูดิกแบบนี้
ๆอืม
ก็ป๊าป๊าซื้อไม่ได้หนูหนูน่ะซื้อได้มาม่าป๊าป๊าไม่ไปเพราะป๊าป๊าปวดหัวเพราะว่าป๊าป๊าเพราะว่าป๊าป๊าอืม
ป้าปวดหัว
เพราะว่าป๊าป๊าอยากนอนอีก
อืม
Mommy,
อืม
yeah, I I I love this, I love this, I love this,
อืม
I love this game awesome.
อืม
This. No, I don't love this sweet. I love this one.
อืม อ๋ออยู่ในห้องอันอันอนุบาลรุ่นน้องหนูนานะคะครูบอกมีน้องหนูนาบอกภาษาอังกฤษมีมีอยู่สองคนมีน้องหนูนากับอีกเด็กน้อยฝรั่งผู้หนึ่งเด็กน้อยสวีเดนผู้หนึ่งเว้าอังกฤษเว้าตอบโต้อหย่างเฮาได้คือคือแบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวเว้าได้อหย่างกว่าหมู่มีน้องหนูนากับอีกน้องผู้หนึ่งนางบอกอังกฤษฮู้จักฮอด because you you listen what I said มา I have because จังจันจังสิ why not I want to go this go that อหย่างสินะนางนางสิเว้าไปท่อนยาวได้เลยจังสินะกว่าหมู่จังสินะอืม
Mm. Mm, they like they like some tuggummi.
อ่ะ
They they like some tuggummi, some godis.
อืม
You see,
อันนี้เขาบอกว่าอันนี้มันเหมือนหมากฝรั่งอืม
man sa godis, man bin man bin tuggummi godis ฝรั่ง
อืมมันเหมือนยางลบดินสอเขาบอกมันเหมือนยางลบดินสอกูดิดเวลาเคี้ยวมันเหมือนยางลบดินสอค่ะนางว่าอืม
But I gonna try this.
อืม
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 ทำไมมันอยู่ตรงนี้
มันเหนียวไงมันคราบดิบอยู่มือของหนูอ่ะ
อันอันนี้ไม่คือดิ
อ๋อ
Yeah, I like this awesome one.
อืม
I like this, but not this feet
อืม
again.
มันมืดมืดนะเนี่ยสวัสดีค่ะนานละ
ไม่มืด
อืม
ร้อนให้หนูนะเพราะว่าหนูนะชอบร้อนมาใส่หนาว
อืมหนูนาชอบร้อนไม่ใช่หนาวบ๊ายบายค่ะ